ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ยามค่ำคืนค่ะ ถ้าลูกค้านัดมามัดจำมานะ มาขอให้เกินมาถึงร้านอย่าเกิน2 ทุ่มนะ ทางร้านเราเปิดรอนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกยังไงเข้าใจเลย คันนี้ค่ะกับ YAMAHA XMAX นะคะ ปี 2019 ลูกค้าทีแรกว่าเอาแค่ตัว100 วัตต์ทำไปทำมามาเทียบหน้าร้านค่ะขอแฟนเรียบร้อยเป็น 4 ดวงจบไปเลย คู่บนค่ะติดตั้งอย่างนี้ คู่บนเป็นตัว100 วัตต์ คู่ล่างนะคะ เป็นตัว 60 วัตต์ มีขาจับไฟสปอตไลท์ที่ crash bar ทั้ง 2 ดวงเลยพี่ขวัญบอกว่าให้รีวิวด้านในก่อนว่าตำแหน่งการติดตั้งไฟเป็นรูปร่างแบบไหนนะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกค่ะ เอาละค่ะนี่พี่ขวัญทำการตั้งไฟอยู่นะ ทั้งคู่บนและคู่ล่างนะคะ กลางสายฝนเลยช่วงนี้ฝนตกนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดมากลางคืนมืดอย่างนี้เนี่ยจะแบบพี่ขวัญจะตั้งให้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกนะ มากลางวันก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลางคืน ลูกค้าก็ต้องไปตั้งอีกทีถึงจะมากลางวันหรือกลางคืนนะ เพราะว่าตำแหน่งการตั้งไฟเนี่ยมันอยู่ที่ความการใช้งานของลูกค้าเจ้าของรถว่าพอใจกับลำแสงมาตรฐานเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญทำการตั้งไฟก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะเอาละค่ะพี่ขวัญทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือคู่100 วัตต์นะ ตัว100 วัตต์ไฟร้านขวัญเรามี 3 ลำแสงในคู่เดียว ถ้าเกิดว่าติด4ดวงแบบนี้แยกสวิตช์เปิดปิดบนล่างนะ สีขาวคือไฟต่ำนะคะ เป็นมาตรฐานเลย เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ทางร้านเราเวลาเดินทางเนี่ยสีขาวคือใช้เป็นเส้นทางหลักนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนลูกค้าอยากได้ไฟต่ำสีเหลืองเนี่ยไม่รู้สิในความรู้สึกของร้านเราเหมือนมันไปแยงตาเขาปลายแสงนะ แต่ถ้าสีขาวเนี่ยเรามีเส้น cut off แบบนี้เลย ไฟสีขาวคือไฟต่ำนะ เปิดสีขาวอยู่รถเบียดปาดมาสามารถกด park ไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะ ตรงกลางปิดค่ะสีเหลืองคือไฟสูง 100% ลำแสงนี้แนะนำตอนใช้ไปต่างจังหวัดเท่านั้นไม่แนะนำใช้ในเมืองเลยนะ ก็คือใช้ไปเลยค่ะ ใช้ความเร็วรถสวนมาหรือว่าติดไฟแดงจอดปิดให้เขากด park ไฟได้เช่นกัน ไม่เปิดไฟเลย park ไฟอย่างเดียวก็ได้ที่สำคัญค่ะคันนี้รับโปรโมชั่นแตรไปด้วย เราปิดต้องแบบนิดนึงนะมันมืดแล้วนะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสำหรับ 4 ดวง รับแตรแบบนี้ลดทันที 500 บาทนะ ที่สำคัญการรับประกันหลังการขายเรายืนหนึ่งเรามั่นใจค่ะ ไฟสปอตไลท์ตัวหลอดเนี่ยรับประกัน 1 ปี แต่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์และผลิตภัณฑ์ของเรานะ ไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะ ส่วนมากแล้วที่ลูกค้ามา service จะเป็นสวิตช์หรือว่าเป็นขี้เกลือที่วงจรเท่านั้นเองก็คืออายุการใช้งานเนาะถ้าพวกนี้เราดูแล service ให้ตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ขอแค่นัดวันเข้ามาอย่างเดียว อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักคู่หนึ่งเสียเงินแค่ครั้งเดียวกับการดูแลบริการดีๆแบบนี้ขวัญมอเตอร์ซาวด์จัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ